มันให้ one block มาแล้วมันไม่เอา lucky block มาให้เยอะ แล้ว lucky block มันต้องสัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ย ฮ่า ไอ้เหี้ย เอาจริงวะไอ้สัตว์มันเหี้ยมากเลยนะเมื่อกี้ เออโอ้ฮะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยเยอะเกินเยอะเยอะเยอะไป เยอะไปเยอะไป โอ้ย แต่กูจะกลับไปยังไง ลงมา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 อีกตัวหนึ่งมา ไอ้ที่กูเห็นอยู่นั่นน่ะ skeleton ใช่ปะ เอาเหี้ยเลย เฮ้ยจะทำอย่างนี้ อ้าว เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เออทุบแม่งอ้าวเหี้ย เอาไอ้เหี้ยตายด้วยเหรอ โอ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้ไก่เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิ ไปเก็บ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่มึงมาล้างแค้นที่กูฆ่าพวกมึงไปเยอะใช่ไหมโอ้โห ไอ้ไอ้เหี้ยมึงออกไปเลยไอ้สัสอ้าว เออมึงออกเออโอ้โหไม่ตีแรงชิบหายเลยเฮ้ย ไหนมันจะตายวะ ไอ้พวกไก่เวน เดี๋ยววันนี้กูจะกินมึงเป็นอาหารเย็น ข้าวเย็นก็เป็นไก่แล้ววันเนี้ยโอ้แม่งตีแรงชิบหายแล้วแม่งเฮ้ยเหลืออย่างเยอะเลยไอ้เชี่ยมึงจะถึกไปไหนวะ เฮ้ย ใจเย็นดิ นิ้วต่อยรัวไหม โอ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยกดเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ของกู มึงจะถึกอะไรปานนั้นวะเนี่ย โอเค สัตว์ สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ย เออไอ้เหี้ยมึงมีโอกาสที่กูดิ มึงมามึงเข้ามา มึงเข้ามามึงเข้ามา อ่า ไหนไหนมึงอยู่ไหน นี่คือมึงล้างแค้นกูข้อหากูฆ่าพวกมึงเยอะใช่ไหมไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะดันกูตกอะไรวันนั้นวะเนี่ย ไปยังหมดยังเออไอ้เหี้ย ไก่ไก่ ไอ้เหี้ยไก่ ไอ้ไก่ อ้า ตาย อ้า น้องอ้ายแม่ย่อย ปล่อยหมาหมดแล้วนะเออ กูปล่อยหมาไม่ทัน มึงเลิกตีกูได้ไหม น้อง ไอ้เอ้ย โอ้ยไอสัตว์แม่งตีเหี้ยแล้วโคตรแรงเลย